สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะมีกิจกรรมสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆทำกันด้วยค่ะ นั่นก็คือการประดิษฐ์ค่ะ ประดิษฐ์กรอบรูปแสนสวยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกรอบรูปจากโฟมยางกัน โดยอุปกรณ์นะคะ วันนี้คุณครูจะเลือกใช้โฟมยางแผ่นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีไม้ไอติม กาว แล้วก็คลิปหนีบกระดาษ สำหรับใครไม่มีคลิปหนีบกระดาษนะคะ ใช้คลิปหนีบผ้าที่บ้านก็ได้เช่นกันนะคะ วิธีการทำให้เด็กๆค่ะ เลือกไม้ไอติมขึ้นมานะคะ แล้วก็ทากาวลงไป เด็กๆค่ะ เด็กๆทากาวลงไปเยอะๆเลยนะคะ ไม้ไอติมจะเราจะได้ติดกับแผ่นโฟม ทาเยอะๆเลยค่ะ ทาให้ทั่วไม้ไอติมเลยนะคะ เพราะถ้าไม่ทั่วนะ ไม้ไอติมก็จะไม่ติดแผ่นโฟมยางของเราค่ะ นี่ทาให้ได้เยอะๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆวางชิดขอบ ด้านข้างเลย ปิ๊ง ด้านข้างแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆได้นะคะ ใช้คลิปหนีบกระดาษค่ะ หนีบลงไป ระหว่างโฟมยางกับไม้ไอติม ชุบ แบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อีกด้านนึงทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่ได้แล้วค่ะ เราจะได้แบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองด้านแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ด้านล่างนะคะ เด็กๆเลือกไม้ไอติมมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ทากาวให้ทั่วไม้ไอศครีมเลย ทาเลยค่ะ ชึบชึบ ทาเยอะๆเลยนะคะ ให้เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เด็กๆเอามาวางด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ วางให้ทับไม้ไอติม ทั้งสองข้างนี้ได้เลย เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆค่ะ ก็เอาคลิปหนีบกระดาษ คุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ หนีบตรงกลางเลยค่ะ ชึบแบบนี้เลย แล้วก็วางทิ้งไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ ไม้ไอติมอีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้เด็กๆไม่ต้องทาทั้งหมดนะคะ เด็กๆทา หัว กับท้ายไม้ไอติมสองข้างแบบนี้ แล้วก็กดลงไปค่ะ บริเวณด้านข้าง ชึบ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ และอันสุดท้าย เหมือนกันค่ะ เด็กๆก็ทาหัว แล้วก็ท้าย แล้วก็วางกดลงไปค่ะ ก็จะได้เป็นกรอบรูปแบบนี้ และเด็กๆคะ เด็กๆต้องวางให้มันแห้งก่อนนะ เดี๋ยววันไว้คลิปหน้านะ คุณครูจะมาสอนเด็กๆ ตกแต่งกรอบรูปแสนสวยของเราค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ว่าวันนี้นะคะอาจจะยังไม่เสร็จเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย